สะใภ้แอบรักพ่อสามี เรื่องราวเริ่มต้นที่บ้านหลังใหญ่ท่ามกลางความเงียบสงบของหมู่บ้านที่ห่างไกลจากความวุ่นวายของเมือง หญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อ มินตรา ได้เข้ามาเป็นสะใภ้ในบ้านนี้ เธอเข้ามาในบ้านหลังนี้ด้วยความหวังที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น แต่บางสิ่งบางอย่างเริ่มเกิดขึ้นที่เธอไม่เคยคาดคิด พ่อสามีของเธอเป็นชายผู้เงียบขรึมและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เขาไม่เคยแสดงออกถึงความรู้สึกอะไรมากมาย แต่ความจริงนั้นกลับซ่อนอยู่ในความเงียบงันของเขา วันหนึ่งขณะที่มินตรากำลังทำอาหารในครัว เธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างที่แปลกไป เสียงฝีเท้าของพ่อสามีดังเข้ามาใกล้ เขาไม่ได้พูดอะไรแค่ยืนมองเธออยู่ห่างๆ มินตรารู้สึกได้ถึงสายตาที่แผ่ซ่านออกจากเขา เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เธอไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ และแล้วมันก็เกิดขึ้น ในคืนนั้นมินตรากำลังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเมื่อพ่อสามีเดินเข้ามา เขานั่งลงข้างๆเธอและพูดเสียงเบา คุณรู้ไหมว่าผมรู้สึกยังไงกับคุณ คำพูดนี้ทำให้มินตรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ความรู้สึกที่เธอพยายามซ่อนเอาไว้กลับออกมาเป็นคำพูดที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยิน เธอรู้สึกเหมือนมีไฟลุกท่วมในหัวใจ พ่อสามีไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมเพียงแค่จ้องมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ในขณะที่มินตราต้องพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้เสียศูนย์ และในขณะที่อากาศในห้องนั้นเริ่มร้อนขึ้น มินตรารู้สึกว่าความจริงที่ถูกซ่อนไว้นานถึง เก้าสิบ วันกำลังจะถูกเปิดเผย ทุกอย่างเริ่มจะเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ จนในที่สุดเธอก็ไม่สามารถหักห้ามใจตัวเองได้อีกต่อไป ใจเธอสับสนว้าวุ่น เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป และพ่อสามีก็ยังคงเงียบเช่นเดิม ทำให้เธอต้องเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวดนี้เพียงลำพัง แต่เธอรู้ว่าวันหนึ่งความจริงทั้งหมดจะต้องเปิดเผย ไม่ว่าจะในวิธีไหนก็ตาม มันจะต้องเกิดขึ้น และชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปในอีกไม่กี่วันต่อมา มินตราเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เธอเริ่มรู้สึกว่าทุกการกระทำของพ่อสามีมันไม่เหมือนเดิม มันเหมือนเขากำลังพยายามดึงดูดเธอเข้ามาใกล้ แต่ในขณะเดียวกันเธอกลับรู้สึกถึงความผิดปกติ ความรู้สึกนี้ยิ่งชัดเจนขึ้นในแต่ละวัน การมองตาของพ่อสามีทำให้เธอไม่สามารถหนีจากความรู้สึกนั้นได้ มันเหมือนเขากำลังทดสอบเธอ เธอเริ่มกลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นหากความจริงนี้ถูกเปิดเผยออกไป แล้ววันหนึ่ง มินตราเดินไปที่ห้องนอนของพ่อสามี เธอไม่รู้ตัวว่าเธอทำอย่างไร เธอรู้แค่เพียงว่าเธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่มันดึงดูดให้เธอไปหามัน ห้องนั้นเงียบสงบไม่มีใครอยู่ แต่มันกลับทำให้มินตรารู้สึกเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างรออยู่ เมื่อเธอเดินเข้ามาในห้อง สายตาของพ่อสามีหันมาหาเธอ เขานั่งอยู่บนเตียง มินตรา เขาเรียกชื่อเธอด้วยเสียงที่แหบแห้ง และในขณะนั้น มินตราได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองเต้นแรง มันดังขึ้นจนเธอแทบไม่ได้ยินอะไรอีก แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไรออกไป พ่อสามีลุกขึ้นและก้าวไปข้างหน้า เขาจับมือของเธอไว้ และมินตราก็ได้รู้สึกถึงความอบอุ่นจากมือของเขา มินตรา เขาพูดอีกครั้ง อย่าปฏิเสธสิ่งที่เรามีระหว่างกัน คำพูดของเขาดังก้องในหูของเธอ มันเหมือนกับว่าเธอกำลังจะจมลงไปในความมืด และเมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยออกมา มันจะทำให้ทุกคนต้องตะลึง แต่การตัดสินใจในตอนนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง มินตรารู้ดีว่าเธอไม่มีทางหนีจากสิ่งนี้ได้ มันเหมือนกับหลุมพรางที่รอให้เธอตกลงไป และเธอเริ่มรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนี้กำลังจะเปลี่ยนไป ไม่ว่าเธอจะยอมรับมันหรือไม่ ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่ซ่อนอยู่ในนั้น มันจะทำให้เธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปในขณะที่มินตราเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นจากคำพูดของพ่อสามี ทุกอย่างรอบตัวเธอดูเหมือนจะหยุดนิ่ง เธอไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ มือของพ่อสามียังคงจับอยู่ที่มือของเธอ มันทำให้เธอรู้สึกทั้งอบอุ่นและกลัวในเวลาเดียวกัน คุณรู้ไหม เขาพูดเสียงเบา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเรามันไม่ใช่แค่ความบังเอิญ มินตรารู้สึกว่าหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เธอกำลังพยายามจะเข้าใจสิ่งที่เขาพูด แต่มันกลับทำให้เธอยิ่งสับสนมากขึ้น เขายิ้มบางๆ แต่ก็ยังคงมีความลึกลับในดวงตาของเขา ความจริงที่คุณไม่เคยรู้มันใกล้จะถูกเปิดเผยแล้ว คำพูดนั้นทำให้มินตรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเริ่มหมุนรอบตัวเธอ เธอกำลังพยายามต่อสู้กับความรู้สึกที่ขัดแย้งในใจ บางทีเธออาจจะไม่อยากรู้ความจริงนี้ บางทีเธออาจจะอยากหนีไปจากทุกอย่าง แต่พ่อสามีของเธอไม่ยอมให้เธอหนีไปง่ายๆ เขาก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว แล้วจ้องมองมินตราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึก มินตรา เขาพูดอีกครั้ง คุณจะเป็นคนแรกที่ได้รู้ความจริงทั้งหมด ทุกคำพูดของเขาดูเหมือนจะจดลึกลงไปในใจของเธอ มันทำให้เธอเริ่มสงสัยว่าความจริงที่เขาพูดถึงนั้นคืออะไร และมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปอย่างไร มันเกี่ยวกับเรา เขาพูดอย่างช้าๆ มินตราเริ่มรู้สึกว่าเธอกำลังตกลงไปในอุโมงค์มืด และไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า แต่อย่างไรก็ตามเธอรู้ดีว่าเธอไม่สามารถหนีจากมันได้ และความจริงที่กำลังจะเปิดเผยนั้นอาจจะทำให้เธอเสียทุกสิ่งที่เธอเคยรู้ ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป และมันอาจจะสายเกินไปที่จะแก้ไขทุกอย่าง มินตราได้แต่ยืนอยู่ที่นั้น เธอกำลังรอคอยคำตอบ คำตอบที่อาจจะทำให้ทุกอย่างในชีวิตของเธอล่มสลายไป และไม่รู้ว่าเธอจะพร้อมที่จะรับมือกับมันได้หรือไม่ ในขณะที่มินตรายังคงยืนเงียบอยู่ พ่อสามีของเธอยังคงมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจบรรยายได้ เธอรู้สึกเหมือนหัวใจของตัวเองกำลังจะหยุดเต้น ท่ามกลางความเงียบสงบในห้องนั้น เธอเริ่มหายใจไม่ออกและความรู้สึกที่ยากจะอธิบายได้ก็เริ่มลุกลามไปทั่วตัว เขายิ้มอีกครั้ง แต่คราวนี้มันกลับไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนครั้งแรก มันเป็นรอยยิ้มที่มีบางอย่างซ่อนอยู่ เหมือนกับว่าความจริงบางอย่างกำลังจะหลุดออกมา คุณจะรู้ทุกอย่างในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ พ่อสามีพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความลึกลับ มินตรารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มเกิดขึ้นภายในตัวเธอ เธอไม่สามารถหลบหนีจากคำพูดของเขาได้ ทุกอย่างกำลังจะเปิดเผยและเธอก็ไม่สามารถหยุดมันได้ เธอพยายามรวบรวมความคิด แต่ในใจของเธอกลับมีคำถามที่ยังคงค้างคา ความจริงที่พ่อสามีกำลังจะบอกมันคืออะไร มันเกี่ยวข้องกับเธอจริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่ความรู้สึกที่ไม่มีทางเป็นจริง แล้วการกระทำที่เกิดขึ้นในช่วง เก้าสิบ วันที่ผ่านมามันจะนำไปสู่จุดไหน มินตราไม่สามารถคาดเดาได้อีกต่อไป เมื่อพ่อสามียืนขึ้นและเริ่มเดินไปที่โต๊ะที่มุมห้อง เขาหยิบเอกสารบางอย่างขึ้นมาและยื่นให้เธอ ดูสิ เขาบอกขณะยื่นเอกสารให้ มินตรารับเอกสารนั้นด้วยมือที่สั่นเทา เธอเปิดมันออกและเริ่มอ่าน ภายในเอกสารนั้นมีข้อความที่ทำให้เธอตาเบิกกว้าง มันเป็นเอกสารที่แสดงถึงการตัดสินใจบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทั้งครอบครัว และเธอกลับพบว่ามันมีความลับที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน ความจริงที่พ่อสามีซ่อนไว้ทุกอย่างกำลังจะเปิดเผย และมันจะทำให้เธอไม่สามารถมองเขาในแง่เดียวกันได้อีกต่อไป เมื่ออ่านเสร็จมินตราเงยหน้าขึ้นจากเอกสาร และพบว่าพ่อสามียังคงมองเธออยู่ ความจริงทั้งหมดคือความลับที่เราเก็บซ่อนไว้เพื่อตัวคุณเอง พ่อสามีพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง และในขณะนั้นเอง มินตราก็เริ่มรู้สึกถึงความเย็นชาจากภายในที่แผ่กระจายไปทั่วร่างกาย ความจริงที่เธอพยายามหนีจากมันมานาน ตอนนี้มันอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว และไม่มีทางที่จะย้อนกลับไปได้ การตัดสินใจในครั้งนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง และมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เธอจะไม่มีวันลืมมินตราได้แต่จ้องมองเอกสารในมือของเธออย่างงุนงง เธอไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเหตุใดพ่อสามีถึงจะซ่อนสิ่งเหล่านี้ไว้กับเธอ ความรู้สึกของเธอเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจและสับสน เธอกลับรู้สึกเหมือนตัวเองติดอยู่ในกับดักที่ไม่สามารถหลุดพ้น มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่จับเอกสารนั้น ในขณะที่พ่อสามียังคงยืนมองเธอจากที่ไกล คุณคงไม่คิดหรอกว่าเราจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนานขนาดนี้ เสียงของเขาผ่านการหายใจที่หนักขึ้น มันทำให้มินตรารู้สึกเหมือนเธอกำลังตกลงไปในหลุมลึกที่ไม่มีวันหลุดออกมาได้ เธอค่อยๆวางเอกสารลงบนโต๊ะอย่างช้าๆ เธอไม่สามารถรับมือกับความจริงนั้นได้ในตอนนี้ มันหนักเกินกว่าจะยอมรับ แต่คุณต้องเข้าใจ สิ่งนี้มันเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ พ่อสามีพูดเสียงเบาแต่กลับดังก้องในหูของมินตรา ในใจของเธอกำลังหมุนวนไปกับคำพูดที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากมันได้ ทำไม ทำไมถึงต้องซ่อนความจริงนี้ไว้ คำถามนั้นหลุดออกมาจากปากของมินตราโดยไม่ทันตั้งตัว พ่อสามีเงียบไปครู่หนึ่งราวกับกำลังหาคำตอบที่เหมาะสมให้กับคำถามนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถให้ใครรู้ได้ในตอนนี้ เขาตอบอย่างหนักแน่น แต่มันจะมีผลกระทบกับทุกคนในครอบครัวนี้ คำพูดนี้ทำให้มินตรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเริ่มถล่มลงมา ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตอนนี้เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าเหตุใดเขาถึงไม่ยอมพูดถึงความจริงนี้มาก่อน มันไม่ได้เกี่ยวกับเธอเพียงคนเดียว แต่มันจะเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งในชีวิตของเธอที่เคยเป็น พ่อสามียังคงยืนอยู่ในห้องนั้นรอให้มินตราตัดสินใจว่าจะทำอย่างไร คุณจะเลือกเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นหรือคุณจะยอมรับความจริงที่กำลังจะมาถึง คำถามนี้เหมือนเป็นการทดสอบที่ยากที่สุดในชีวิตของเธอ มินตรารู้ว่าถ้าเธอเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความจริง มันจะไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงในครอบครัวนี้เท่านั้น แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอ เธอรู้ว่าการตัดสินใจในวันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ แต่ความจริงที่ถูกซ่อนไว้นานเกินไปก็กำลังจะเปิดเผยออกมา และตอนนี้มินตราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเผชิญกับมันมินตรายังคงยืนอยู่ในความเงียบงันร่างกายของเธอเย็นชา หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอก เธอรู้สึกเหมือนเวลาทั้งหมดหยุดเดิน พ่อสามีของเธอยังคงยืนมองเธออย่างตั้งใจ เสียงของเขาดังก้องในหูของมินตรา คุณจะตัดสินใจอย่างไร คำถามนี้กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยง มันเหมือนกับการกระตุ้นจิตใจให้ต้องเลือกทางเดินที่ไม่มีทางหวนกลับ มินตรารู้สึกว่าเธอถูกบีบคั้นจากภายใน เธอพยายามคิดทบทวนแต่ยิ่งคิดยิ่งสับสน ไม่ว่าเธอจะเลือกอย่างไร ชีวิตของเธอก็จะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ความจริงนี้จะทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง พ่อสามีพูดด้วยเสียงที่เกือบจะเป็นกระซิบ แต่ก็ถึงเวลาที่คุณต้องรู้แล้ว มินตรายังคงยืนนิ่งมือของเธอยังคงสั่น ความหวาดกลัวในใจของเธอเริ่มเติบโต เธอรู้สึกเหมือนเธอกำลังจะเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าที่เธอสามารถควบคุมได้ พ่อสามีเดินไปที่โต๊ะและหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมา เขาเปิดมันและยื่นให้มินตราอีกครั้ง อ่านมัน เขาบอก มินตรารับเอกสารนั้นด้วยมือที่สั่นเทาและเริ่มอ่านข้อความในนั้น มันไม่ใช่แค่ความจริงที่เกี่ยวกับเธอเท่านั้น มันเกี่ยวข้องกับครอบครัวทั้งหมด มันเกี่ยวข้องกับความลับที่ซ่อนไว้หลายปี และมันเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน คุณไม่สามารถย้อนกลับได้แล้ว เขาพูดเสียงเบา ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลง มินตรารู้สึกเหมือนความมืดทั้งหลายกำลังล้อมรอบตัวเธอ เธอรู้ว่าเธอต้องเลือก แต่ไม่ว่าจะเลือกทางไหน ผลของการตัดสินใจนั้นจะส่งผลกระทบไปตลอดชีวิตของเธอ เธอหันกลับไปมองพ่อสามี และสิ่งที่เขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนชีวิตนี้กำลังจะเข้าสู่เส้นทางที่เธอไม่สามารถหาทางออกได้ มันเป็นการตัดสินใจที่ไม่มีคำว่าถอยกลับ เธอรู้ดีว่าเมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย ทุกอย่างที่เธอเคยรู้และเคยเชื่อจะพังทลายลง และเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มินตรารู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เธอเคยมั่นใจในชีวิตนั้นเริ่มแยกออกจากกัน ความสงบที่เธอเคยรับรู้มันไม่เหลืออยู่แล้ว ตอนนี้มันคือความไม่แน่นอนความกลัวและความเครียดที่ไม่อาจหลีกหนีได้ เธอมองไปที่พ่อสามีเขายืนเงียบๆในมุมห้องเหมือนคนที่รู้ทุกอย่าง แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเหมือนเขากำลังตั้งคำถามกับเธอ คุณคิดว่าคุณจะทำอย่างไรต่อไป เขาถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง มินตราพยายามรวบรวมความคิดให้พร้อม แต่สมองของเธอกลับหยุดนิ่ง เธอไม่สามารถหาคำตอบให้กับคำถามนี้ได้ ในขณะที่เธอกำลังตัดสินใจ เธอรู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองที่เริ่มหนักขึ้น เหมือนเธอกำลังหายใจไม่ออก ห้องนั้นเงียบจนได้ยินแต่เสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นรุนแรง คำพูดของพ่อสามีในตอนนี้เหมือนจะกดดันให้เธอต้องทำการเลือก แต่เธอก็ไม่รู้ว่าเธอควรเลือกอะไร คุณต้องการจะรู้ทุกอย่างใช่ไหม พ่อสามีเดินเข้ามาใกล้เธออีกก้าวหนึ่ง ในแววตาของเขามีความมุ่งมั่นอะไรบางอย่างที่ทำให้มินตรารู้สึกว่าเธอถูกจับจ้องจากทุกทิศทาง ความลับนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณและผม เขาพูดช้าๆ มันเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งที่คุณเคยรู้เกี่ยวกับครอบครัวนี้ มินตรารู้สึกเหมือนถูกซ้อนทับด้วยความรู้สึกหลายอย่าง ความกลัวความสับสนความโกรธ แต่ที่สำคัญที่สุดความเสียใจ เธอไม่เคยคิดเลยว่าจะมาถึงจุดนี้ เธอคิดว่าการแต่งงานจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสุข แต่ตอนนี้มันกลายเป็นฝันร้ายที่เธอไม่สามารถตื่นจากมันได้ มินตราก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว เธอยังไม่พร้อมที่จะรับรู้ความจริงทั้งหมด แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้ว่าไม่มีทางหนีจากมันได้ ทำไมคุณต้องซ่อนความจริงทั้งหมดนี้ คำถามนั้นหลุดออกจากปากของมินตราโดยไม่ทันคิด พ่อสามีเงียบไปชั่วขณะก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเรา มันเกี่ยวข้องกับทุกอย่างที่คุณรู้จักในชีวิตนี้ คำพูดนั้นเหมือนจะตอกย้ำความมืดในใจของเธอให้ลึกลงไปอีก มินตราเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจย้อนกลับ และเธอรู้ดีว่าเมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมินตราไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ เธอยืนอยู่ในห้องนั้นราวกับว่าโลกทั้งใบเริ่มหมุนรอบตัวเธอ คำพูดของพ่อสามียังคงก้องอยู่ในหู มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างที่เคยมั่นคงในชีวิตเริ่มแตกสลาย มันจะทำให้คุณเห็นทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ในครอบครัวนี้ พ่อสามีพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น มินตรารู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในหลุมที่ลึกเกินกว่าจะปีนออกมาได้ ไม่ว่าเธอจะเลือกอะไรความจริงที่เธอไม่เคยคิดจะรู้มันกำลังจะถูกเปิดเผย คุณต้องรู้ความจริงนี้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาแต่ก็แฝงไปด้วยบางสิ่งที่ทำให้มินตรารู้สึกท้อแท้ ถ้าคุณไม่ทำตอนนี้มันจะสายเกินไป มินตราอยากจะปฏิเสธ เขาจะไม่สามารถบังคับให้เธอรับความจริงได้ แต่มันไม่ง่ายเลยเมื่อเธอเห็นความดื้อดึงในสายตาของพ่อสามี มันเหมือนเขากำลังยื่นคำขาดให้เธอตัดสินใจ ความจริงที่คุณไม่อยากรับรู้มันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง มินตราเริ่มรู้สึกว่าหัวใจของเธอกำลังจะหยุดเต้น เธอพยายามหาทางออกจากสถานการณ์นี้แต่ไม่สามารถมองเห็นแสงสว่างจากที่ไหน ในขณะนั้นเองเธอกลับรู้สึกว่าความรู้สึกบางอย่างที่เคยซ่อนอยู่ในใจมันกำลังหลั่งไหลออกมา มันเป็นความรู้สึกที่แสนเจ็บปวดที่ทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางหลีกเลี่ยงมันได้ ทุกคำพูดที่พ่อสามีพูดออกมาทำให้เธอรู้ว่าเธอกำลังจะตกอยู่ในกับดักที่ซับซ้อน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความจริงนี้จะต้องเปิดเผย พ่อสามีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มขึ้นมาช้าๆ มินตรารู้สึกเหมือนแสงสว่างของชีวิตเธอกำลังจะดับมืดลง ความรู้สึกที่เคยมีมันหายไปหมดแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือคำถามและความไม่เข้าใจในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอรู้ว่าทุกอย่างที่เคยเชื่อในชีวิตนี้มันจะต้องพังทลายลงไป และตอนนี้เธอไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีกแล้ว มินตรารู้สึกเหมือนเธอกำลังยืนอยู่ตรงขอบของเหวลึก ทุกคำพูดที่พ่อสามีพูดทำให้ความคิดของเธอเริ่มหมุนไปในทิศทางที่เธอไม่เคยคาดคิด ทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อในชีวิตตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีค่าอะไรอีกต่อไป คุณจะต้องยอมรับมัน พ่อสามีพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาแต่ในนั้นกลับแฝงไปด้วยบางสิ่งที่ทำให้มินตรารู้สึกเหมือนกำลังตกลงไปในหลุมที่ไม่มีวันขึ้น มินตรารู้สึกว่าหัวใจของเธอเริ่มเต้นหนักขึ้น คำพูดเหล่านั้นเหมือนการทิ้งระเบิดเวลาไว้ในใจเธอ ถ้าคุณไม่รับรู้ความจริงนี้ทุกสิ่งที่คุณเคยรู้จะไม่มีความหมาย เขาพูดพร้อมกับก้าวเข้าใกล้เธออีกก้าว มินตราหมุนตัวไปมาสับสนและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เธอพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้หลุดร้องไห้ แต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่อาจบรรยายได้ คุณต้องเลือกมินตรา พ่อสามีพูดเบาๆ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มินตราไม่สามารถต่ออะไรออกไปได้ เธอรู้ว่าเธอกำลังอยู่ในจุดที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยง ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้เกี่ยวกับความรักครอบครัวและความสัมพันธ์ตอนนี้มันดูเหมือนจะหลอกลวง ทุกอย่างจะเปิดเผยในเวลาอันใกล้เขายังคงยืนอยู่ข้างๆเธอ มินตราพยายามคิดหาวิธีออกแต่ทุกทางมันก็ถูกปิดกั้นไปหมด เธอรู้สึกเหมือนถูกล็อกในห้องมืดที่ไม่มีทางออก คุณต้องรับรู้ความจริงนี้พ่อสามีย้ำอีกครั้ง ในขณะนั้นมินตรารู้สึกถึงความหนักหน่วงในใจเธอไม่สามารถหนีจากมันได้แล้ว เธอเริ่มรับรู้ถึงความจริงที่เธอไม่เคยอยากรู้มาก่อน ในที่สุดเธอเลือกที่จะเงียบและเผชิญหน้ากับมัน ทุกการตัดสินใจในวันนี้จะทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล และเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำใจยอมรับความจริงทั้งหมดที่กำลังจะเปิดเผยออกมา มินตรายืนเงียบอยู่ในห้องนั้นไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงหัวใจที่เต้นดังอยู่ในหูของเธอ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองถูกแช่แข็งอยู่ในช่วงเวลาที่ยาวนาน ทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มเลือนรางไปหมดความคิดของเธอเริ่มห่างไกลจากความจริงที่เธอกำลังเผชิญหน้า พ่อสามียังคงยืนอยู่ข้างๆไม่พูดอะไร แต่ความเงียบที่ปกคลุมห้องกลับทำให้มินตรารู้สึกหนักใจมากยิ่งขึ้น คุณพร้อมหรือยังที่จะรับรู้ทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ เขาถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง มินตราหายใจเข้าลึกๆเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถหนีจากมันได้อีกแล้ว ใช่คำตอบนั้นหลุดออกมาจากปากของเธอโดยไม่ทันตั้งตัว พ่อสามียิ้มบางๆแต่รอยยิ้มของเขากลับไม่ได้ทำให้มินตรารู้สึกดีขึ้น มันเหมือนรอยยิ้มที่ซ่อนความลับบางอย่างที่ใหญ่เกินกว่าที่เธอจะเข้าใจ เขาหยิบเอกสารบางอย่างจากโต๊ะแล้วส่งให้มินตรา นี่คือความจริงทั้งหมดที่คุณต้องรู้ มินตรารับเอกสารนั้นด้วยมือที่สั่นเทาเมื่อเปิดมันออกมา เธอเห็นภาพบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาบนตัวเธอ ทุกคำที่เธอได้ยินมันเริ่มชัดเจนขึ้นในตอนนี้ มันไม่ใช่แค่ความลับเกี่ยวกับครอบครัวแต่เป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกับทุกสิ่งที่เธอเคยคิดว่าเธอรู้ มันทำให้มินตรารู้สึกเหมือนถูกหักหลังจากทุกคนที่เธอเคยรัก คุณรู้แล้วพ่อสามีพูดเสียงเรียบ ทุกสิ่งที่คุณเคยคิดมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด มินตราจ้องไปที่เอกสารในมือ มันมีรายละเอียดที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน มีภาพถ่ายข้อความและรายละเอียดที่เชื่อมโยงทุกคนในครอบครัวเข้าด้วยกันในวิธีที่เธอไม่เคยจินตนาการได้ ทุกอย่างที่คุณรู้มันอยู่ในนี้พ่อสามีย้ำอีกครั้ง มินตราเงยหน้าขึ้นจากเอกสารและมองไปที่พ่อสามี ทุกคำพูดที่เขาพูดมันเริ่มทำให้เธอรู้ว่าเธอกำลังยืนอยู่ตรงจุดที่ไม่สามารถกลับไปได้ ชีวิตของเธอหลังจากนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว เธอรู้ว่าเธอมีทางเลือกหนึ่งในการรับมือกับความจริงนี้ แต่คำถามที่ยังคงติดอยู่ในใจคือ เธอจะสามารถรับมือกับมันได้ไหม ทุกอย่างเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ มินตราเริ่มรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนั้นกำลังทิ้งร่องรอยไว้ในใจของเธอ เธอจ้องมองไปที่เอกสารในมือด้วยความรู้สึกหลากหลายที่ตีตื้นในหัวใจ สิ่งที่เธอเห็นในนั้นไม่ใช่แค่ความลับของครอบครัวแต่เป็นการเปิดเผยความจริงที่โหดร้ายเกินกว่าที่เธอจะรับได้ ภาพถ่ายบางภาพในเอกสารทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่เกินกว่าความสัมพันธ์ที่เธอเคยเข้าใจ มันเชื่อมโยงไปถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ ทุกอย่างที่เธอเคยรู้สึกเกี่ยวกับพ่อสามีและครอบครัวตอนนี้ดูเหมือนจะกลายเป็นเพียงแค่การหลอกลวง นี่คือเหตุผลที่ฉันต้องซ่อนมันเอาไว้พ่อสามีพูดด้วยเสียงหนักหน่วง มันจะทำให้ชีวิตของคุณไม่เหมือนเดิม แต่มันเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้ มินตราเริ่มรู้สึกเหมือนทุกความจริงที่เธอเคยรู้มันพังทลายลง แต่ในขณะเดียวกันเธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่หลุดออกมาจากภายใน เหมือนกระแสความโกรธและความผิดหวังที่เริ่มทะลักออกมาอย่างไม่สามารถควบคุมได้ คุณต้องยอมรับมันพ่อสามียังคงพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเป็นจริง มินตรารู้ดีว่าเธอไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ ทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อตอนนี้กลับกลายเป็นฝันร้ายที่เธอไม่สามารถหลีกหนีได้ เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้โดยที่ไม่รู้ความจริงทั้งหมด และเมื่อความจริงนี้ถูกเปิดเผยออกมามันจะไม่มีทางหยุดได้อีกแล้ว ในขณะนั้นมินตราเริ่มคิดถึงอนาคต เธอรู้ว่าตอนนี้เธอต้องตัดสินใจ การตัดสินใจในวันนี้จะกำหนดเส้นทางชีวิตของเธอไปตลอดกาล แต่ไม่ว่าจะตัดสินใจอย่างไร ความจริงที่ถูกเปิดเผยจะไม่ทำให้ชีวิตเธอกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก เธอได้แต่ยืนอยู่ตรงนั้นขณะที่ทุกคำพูดจากพ่อสามีเริ่มเข้ามาสะท้อนในหัวใจของเธอ และในที่สุดมินตราก็ตัดสินใจเงียบๆเพื่อรับรู้ทุกสิ่งที่เธอต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดหรือความสูญเสียเธอก็ต้องเผชิญมัน และนั่นคือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ มินตรารู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงเข้าสู่ห้วงความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกการตัดสินใจที่เธอทำตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นการเลือกเส้นทางที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ เธอเห็นภาพทุกอย่างในอดีตของตัวเองที่เคยมีความสุขกลายเป็นภาพที่เลือนรางและห่างไกล ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเธอกำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่สามารถหลีกหนีได้อีกแล้ว คุณจะต้องรับมันให้ได้พ่อสามีพูดอีกครั้ง คำพูดนั้นดังก้องอยู่ในหูของมินตราไม่ต่างจากเสียงกระซิบในความมืด มินตราพยักหน้าเบาๆเธอไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้ เธอรู้ว่าไม่ว่าจะทำอย่างไรตอนนี้เธอก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงนี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปหลังจากนี้เขากล่าวเสียงต่ำแต่หนักแน่น และพ่อสามีก็เดินไปยังมุมห้องโดยไม่หันมองเธออีก มินตรารู้สึกถึงความเคว้งคว้างในใจเหมือนตัวเองกำลังจมลึกลงไปในสภาวะที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นเธอเห็นภาพของตัวเองในกระจกที่สะท้อนออกมา ไม่เคยมีช่วงเวลาไหนที่เธอรู้สึกแปลกแยกจากตัวเองขนาดนี้มาก่อน ทุกสิ่งที่เธอเคยคิดว่าเป็นความจริงตอนนี้มันกลับกลายเป็นภาพลวงตา เธอสูญเสียความเชื่อในทุกสิ่งที่เคยเชื่อมั่น ในขณะนั้นเองพ่อสามีหันกลับมาและมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่าง คุณรู้หรือยังว่าเส้นทางที่คุณเลือกจะทำให้คุณกลายเป็นใคร คำถามนั้นทำให้มินตราแทบจะสูญเสียสติ ไม่มีทางที่คุณจะเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วเขาพูดเสียงเบาแต่ในนั้นกลับมีความจริงที่ซ่อนอยู่ มินตรามองไปที่พ่อสามีเหมือนว่าเธอกำลังมองไปในอดีตที่ไม่มีวันย้อนกลับ คุณจะรับความจริงนี้ได้หรือไม่ เขาถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความท้าทาย มินตรารู้ว่าไม่ว่าเธอจะตอบอย่างไร ชีวิตของเธอก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และในตอนนี้เธอต้องยอมรับมัน เธอรู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ความจริงที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดมันอยู่ตรงหน้าเธอ และมันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เธอเคยรู้ มินตรารู้สึกเหมือนตัวเองถูกลากไปยังจุดที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป คำถามจากพ่อสามียังคงดังก้องในหัวของเธอ คุณจะรับมันได้ไหม เธอเงียบไปชั่วขณะมือของเธอสั่นเบาๆขณะที่กำเอกสารที่เธอถือไว้อยู่ในมือ ทุกคำพูดของเขาดูเหมือนจะย้ำเตือนเธอว่าเธอไม่สามารถหลบหนีจากความจริงได้ สิ่งที่เคยเป็นความเชื่อของเธอเกี่ยวกับความรักและครอบครัวตอนนี้กลับกลายเป็นแค่เงาแห่งความผิดหวัง มินตรามองไปที่พ่อสามีอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน เธอเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังจับจ้องเธอด้วยสายตาที่เย็นชาและเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ลึกลับ เขาไม่พูดอะไรอีก แต่มินตราก็รู้ว่าทุกสิ่งที่เขาทำมันมีความหมายบางอย่างที่เธอไม่สามารถมองข้ามได้ เธอรู้ว่าในที่สุดเธอจะต้องตัดสินใจ และไม่ว่าจะเลือกอย่างไร มันจะทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล มันจะไม่เหมือนเดิม คำพูดนั้นทำให้มินตรารู้สึกเหมือนเธอกำลังจมลงในความมืด ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรทุกสิ่งในชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พ่อสามีพูดพร้อมกับยิ้มบางๆที่ดูเหมือนจะเป็นรอยยิ้มของคนที่เข้าใจบางสิ่งที่เธอไม่เคยเข้าใจ มินตรารู้สึกถึงความเย็นชาในใจ การตัดสินใจครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอ แต่จะส่งผลกระทบไปถึงทุกคนในครอบครัวนี้ ในขณะนั้นเองเธอก็รู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับความจริงที่ซ่อนอยู่ทั้งหมด เธอสูญเสียความมั่นคงที่เคยมีอยู่ในชีวิตและตอนนี้เธอไม่มีทางเลือก เธอต้องเผชิญหน้ากับมันและตัดสินใจว่าจะเดินไปทางไหน ความจริงที่ถูกซ่อนมานานกว่า เก้าสิบ วัน ตอนนี้มันอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว และเธอก็รู้ดีว่าไม่ว่าเธอจะเลือกอย่างไรทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มินตรายืนอยู่ตรงนั้นนิ่งเงียบพ่อสามียืนอยู่ห่างออกไปรอคอยการตัดสินใจของเธอ ในขณะที่เธอยืนอยู่ท่ามกลางความมืดที่คลุมคลั่งหัวใจของเธอเริ่มสงบลง เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเลือกอย่างไรชีวิตของเธอจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล แต่บางครั้งการเผชิญหน้ากับความจริงอาจจะเป็นทางเดียวที่จะทำให้เธอได้หลุดพ้นจากความหลอกลวงและความเจ็บปวดที่สะสมมานาน มินตราหายใจเข้าลึกๆฉันพร้อมแล้วเธอพูดเสียงเบาแต่มั่นคง พ่อสามีเงียบไปชั่วขณะก่อนจะยิ้มบางๆอีกครั้ง คุณจะเข้าใจและมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ มินตราพยักหน้าเบาๆแล้วเงยหน้าขึ้นมองเขาสายตาของเธอเต็มไปด้วยความมั่นคงและความรู้สึกใหม่ที่เกิดขึ้นในใจ เธอรู้ว่าแม้ความจริงจะเจ็บปวดและอาจจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งแต่เธอก็เลือกที่จะยอมรับมัน ไม่ว่าจะเจออะไรในอนาคตเธอจะเผชิญหน้ากับมันด้วยความแข็งแกร่งใหม่ที่เธอค้นพบในตัวเอง พ่อสามียิ้มให้เธอครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเดินออกจากห้องไป มินตรายืนอยู่ในห้องเงียบๆสัมผัสกับความสงบที่มาพร้อมกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ เธอรู้ว่าเธอได้เลือกทางที่ถูกต้องสำหรับตัวเอง และแม้ว่าทุกสิ่งจะเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวหรือในชีวิตของเธอเอง แต่เธอก็พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า ด้วยความรู้ว่าเธอได้ปลดปล่อยตัวเองจากความลับและความกลัวที่เคยยึดมั่นเธอไว้นานนัก เมื่อทุกสิ่งจบลงเธอรู้ว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นที่เธอจะสร้างขึ้นด้วยตัวเอง มินตรายิ้มให้กับตัวเองและเธอก้าวเดินออกจากห้องไป ก้าวแรกของการเดินทางที่เต็มไปด้วยความหวังใหม่และเสรีภาพที่จะค้นหาความสุขในทางของเธอเอง